วันนี้มาตรวจยกกระชับหน้าอกครบ 1 เดือน บางทีถึงเราจะใส่ชุดชั้นในไปแต่ว่ามันก็ไม่กระชับอยู่ดีค่ะ ค่ะ อัญชิสา พันธกูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ มาจากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ก่อนที่จะมาทำหน้าอกนะคะ ก็คือหน้าอกมีปัญหาหย่อนคล้อยค่ะ มันไม่เต่งตึงแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็ค่อนข้างเล็กด้วย เราก็เลยแบบมาเสริมพร้อมกับยกกระชับทีเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ทำมาได้ครบ 1 เดือนแล้วก็บอกก่อนเรื่องการใช้ชีวิตนี่คือปกติเลย เราทำเหมือนกับเราไม่ได้ทำเลยหน้าอกก็คือเป็นธรรมชาติมาก การใส่เสื้อผ้าอะไรของเราก็คือมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ที่เลือกที่นี่ก็คือเราก็เข้ามาศึกษาดูในเพจของโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ ตัดสินใจก็ไม่ถึงเดือนหรอกแต่เห็นแบบเคสรีวิวของคนที่มาทำคือเยอะมาก แล้วก็บางคนก็คือปัญหามันตรงกับเรา เราดูแล้วว่าแบบโอเคทำที่นี่แล้วก็มั่นใจในคุณหมอก็เลยมาเลือกทำค่ะ ทำไปรับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์